หนังสือเปลี่ยนอารมณ์เป็นอาวุธด้วย EI ถ้าเรามีความฉลาดทางอารมณ์ เราจะไม่ถูกกระทบ คำคนอื่นจะไม่สะเทือนใจเรา จะมีแต่ทัศนคติที่ว่า คำพูดเขาเป็นปัญหาเป็นขยะของเขาเอง กว่าอารมณ์จะนิ่ง ก็กลิ้งขึ้นเขาแห่งอารมณ์มาก่อน มนุษย์ทุกคนเกิดมาเพื่อทำผิดพลาด ผู้เขียนก็หนึ่งในตองอูที่เป็นนักล่าแต้มความผิดพลาดตลอดเส้นทางชีวิต ทุกการตัดสินใจที่พลาดนั้น ล้วนมีอารมณ์เป็นตัวขับเคลื่อน เราเคยไหม ตัดสินใจชั่ววูบเพราะอารมณ์แบบฉันทนไม่ไหวแล้ว แล้วชีวิตเราก็พังแบบยาวๆ ครั้งหนึ่ง ในวัยราว 33 แถมเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวของลูกทั้งสาม ต้องแบกความรับผิดชอบทุกอย่าง พร้อมหัวใจภายในที่เต็มไปด้วยรอยร้าว แม้ภายนอกจะดูแข็งแกร่ง แต่ภายในมันเหมือนปราสาททรายที่พร้อมพังได้ทุกเมื่อ เพื่อนร่วมงานพูดไม่เข้าหูแค่คำเดียว มันเขย่ารอยร้าวข้างในจนพังครืน และจากวันนั้น เราก็ไม่เคยกลับไปเหยียบบริษัทนั้นอีกเลย ทั้งที่มีตำแหน่งบริหารสูง รับผิดชอบสำนักงานกว่า 10 แห่งทั่วเอเชีย ผลลัพธ์ เรากลายเป็นหัวหน้าครอบครัวที่ไร้รายได้ ลูก3คนต้องออกจากโรงเรียน และย้ายไปอยู่ต่างจังหวัด ส่วนเราก็อยู่ในความรู้สึกดิ่งสุดของอารมณ์ในตอนนั้น การซ่อมแซมอารมณ์ที่แตกร้าวให้กลับไปสู่ความมั่นคงทางจิตใจ Emotional Maturity และก้าวสู่ความฉลาดทางอารมณ์ Emotional Intelligence EI ไม่ใช่เรื่องที่สร้างกันได้ในคืนเดียว และมันต้องแลกมาด้วยราคาแสนแพง ความเสียหาย และเวลาชีวิตอันยาวนาน อย่าปล่อยให้อารมณ์ควบคุมชีวิตคุณ แบบที่ผู้เขียนเคยเป็น มาฝึกจัดการมันด้วยกันด้วยคัมภีร์เล่มนี้ อีกอย่างเราเคยไหม หายออกไปจากชีวิตใครแบบดื้อๆ หรือมีใครหายไปจากชีวิตคุณแบบไร้คำอธิบาย ทุกสิ่งเหล่านี้ล้วนเกิดจากอารมณ์ทั้งสิ้น